ครับผม แต่ว่าตอนนี้ครับมาคุยเรื่องของเคนมผงกันต่อครับ
<laughs> อ้าว ครับผม อืม
ตอนนี้อาจารย์ออสอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ออสครับ
ครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีทั้งสองท่านท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับสรุปแล้วเนี่ยผลพิสูจน์จากตำรวจนี่ยังไม่ออกใช่ไหมฮะ
อืม ออกมายัง ว่ามีสารอะไรบ้างเนี่ยอือ
เอาวันนี้ก็ได้ยินจากท่านผู้การมนตรียิ้มแย้มนะครับท่านก็บอกว่าจะมีตัวสอง
อ่า ปวส
ทางปสเนี่ยตัวหลักก็คือเคตามีนเฮโรอีนนะครับ
อ่า อือฮึ
แล้วก็อีกตัวก็คือตัวไอซ์
ครับ
นะครับยาไอซ์แล้วก็มียานอนหลับ
อ๋อ โอ้โห
แต่ ทางตำรวจเขาบอกว่าเขาเจอในที่เกิดเหตุก็คือเจอตัวเคตามีนและเฮโรอีนด้วย
ครับ
อ่าฮะ
แต่พอไปฟังจากนักเสพนะฮะที่อยู่ในกลุ่มน้องๆเขาเนี่ยนะครับที่ให้ข้อมูลออกมา
อ่า ครับ
แล้วก็อาจารย์น็อตได้คุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่า เขาเปลี่ยนสูตรเมื่อ5 วัน
หืม
ที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนสูตรนะครับ
อืม
ก็เลยเกิดเหตุสลดนี่แหละนะฮะก็คือสูตรที่เขาใช้เนี่ย
อืม
เขาหาเคตามีนได้ยากเพราะว่ามีการ
อ่า
อืม
กวาดล้างจับกุมใช่ไหมครับแล้วก็มีการปิดชายแดน
ครับ อ่าเข้ามายาก
เขาก็เลยลดต้นทุนก็ คือยาเคเขาหายากเขาก็เลยเอาตัวอื่นมาผสมแท
อ่า อ้าว
นผสมเพิ่มจากเคตามีนและเฮโรอีนเนี่ยเขาใช้ยาที่ชื่อว่า
อืม
B5 B boy แล้วก็เลข5นะครับ
อ่า
ครับ
B5 ถ้าค้น
B5 อืม
B5 เนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท4เป็นยาที่หมอใช้แต่ว่ามันมีขายเกลื่อนถ้าค้นในเน็ตเนี่ยเจอเลยเป็นการลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
อืม อืม อืม
คุณสมบัติของ B5 หรือ
มามันทำอะไรฮะ
Happy Five เนี่ยมันมีชื่อทางการแพทย์ว่า
อืม
Element 5 เป็นกลุ่มยาเบนโซไดอะซีพีนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้มีอาการสับสนมึนงงเสียการทรงตัวแล้วก็เคลิ้มฝันต่อเนื่องกัน60
อืม
ชั่วโมงซึ่งก็ตรงกันกับ
โอ้โห
โอ้
2 วันครึ่งเลยเนี่ยนะอาจารย์อืม
3 วันครับตรงกับน้องที่เสพบอกเลยว่าจะ
3วัน โอ้
อืม
มีอาการอย่างเงี้ย3 วัน
อือหือ
ตรงกันเลยสำหรับคนที่ไม่เสียชีวิตนะครับ
ฮะ
แล้วตัว B5 Happy Five ตัวเนี้ยนะครับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตแต่ว่ามันมีผลกระทบข้างเคียงก็คือมันจะออกฤทธิ์กดประสาทส่วน
อ๋อ
อืม
ช่วยการหายใจคือทำให้หายใจยาก
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
อือหือ
ซึ่งมันก็เสริมฤทธิ์กันกับเคตามีนเพราะว่าเคตามีนเนี่ย ผลข้างเคียงก็คือกดการหายใจหายใจยาก
อ้าว
ครับ
อ่า
เฮโรอีนก็กดการหายใจ
อ้าว
นะครับ
อืม
ส่วนตัวไอซ์เนี่ยมันทำให้ดีด
อืม อ่า
อ๋อ
ไอซ์ก็คือกลุ่มยาบ้านะ
ไม่หลับไม่นอนว่างั้นอืม
เคตามีน แต่ผลข้างเคียงคือกดการหายใจเช่นกัน
อื
เอาเหมือนกันหมดเลย
ม
แต่ไอ้ตัวสูตรใหม่ที่เขาใส่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่แค่
อืม
B5 ที่เอามาแทนเคตามีนนะครับ
ครับ
เขาใส่ไอซ์เข้าไปแล้วก็ใส่โลเซ่ ก็คือยานอน
อ๋อ
ยานอนหลับ
หลับแล้วก็ใส่ โดมิคุมอีกตัวหนึ่งคือยานอนหลับอีกตัวหนึ่ง
นั่น โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะหลอนแล้วเนี่ยเขาก็สลบ
อ๋ออ่า
ใช่ไหมครับ ก็คือห
ครับ
ลับทันที
อืม
อ่า
พอหลอนเสร็จสลบเสร็จหายใจไม่ได้ก็ตายนะครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นตามเป็นกระบวนการของมันมาเลยตามแต่ฤทธิ์ยาที่จะออกเนี่ยนะ
คือปกติถ้าไม่มียานอนหลับเนี่ยก็จะหลอนแล้วก็ดีดรื่นเริงทั้งคืนได้ใช่ไหมอาจารย์ไม่เป็นไร
ใช่
อืม
ใช่ฮะ
อืม
แต่พอมาเจอตัวนี้เนี่ย
ใช่ฮะพอดีเมื่อ ครับพอดีเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาผมเจอกำนันที่สายไหมนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
มาออกรายการด้วยกัน
เออ
ท่านรายการของช่อง3นี่แหละท่านก็พูดว่า
อ่า
กลุ่มผู้เสพที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเวลาเสพตัวนี้เข้าไปถ้าไม่สลบเนี่ยก็จะคลุ้มคลั่งแล้วก็
ครับ
โอ้
อ้าว
ไล่แทงไล่ยิงกันเอง
โ
โอ้
จำใครไม่
ห
โห
ได้
หนักกว่ายาบ้าเข้าไปอีกหลายเท่าเลยใช่ไหมอาจารย์เนี่ยอือหือ
นะครับ หนักหนักครับหนักมากเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มันคือยาฆ่าตัวตายอะครับ
โอ้โห
นะถ้าไม่ตายก็เป็นบ้านะครับไม่ตายก็เป็นบ้า
อืม
คราวนี้
นะครับเพราะฉะนั้น
ยาล็อตนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามันเป็นล็อตเดียวกันหรือเปล่าท่านที่ส่งผลทำให้คนตายมาหลายศพเนี่ยแต่ว่ามันต่างที่ต่างทางกันเนี่ยนะ
มาจากแหล่งเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
คือ
อืมดูท่าแล้วมันเป็นยังไงอือหือ
ครับ คือวันนี้เนี่ยทางเท่าที่ผมตามข่าวทางผู้การปสก็บอกว่าจะรอการแถลงจากแลบนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งก็คาดว่าไม่เกินกลุ่มนี้แหละนะครับก็ต้องรอผลว่าที่เขาเจอในที่เกิดเหตุเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อืม
อืมอืม
จากแลบไม่พอก็ต้อง ดูจากนิติเวชนะครับซึ่งเขาก็จะตรวจสารที่อยู่ในร่างกายนะครับว่าเจอ
ครับ
ตัวกล่อมประสาทเนี่ยพวกบีไฟพวก ไดอะซิพินพวกนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
ครับ
ถ้าเจอนะมันก็ตรงกันว่าเป็นกลุ่มยาที่เขาใช้นะครับ
อืม
อืม
ส่วนในการหาได้ง่ายหรือไม่ง่ายเนี่ยเข้า Google ก็รู้แล้วครับ
โอ้โ
อยู่ใน
<chuckles>
ห
มีให้เกลือเลยใช่ไหมอาจารย์
เว็บไซต์
อืม
dark dark ทั้งนั้นแหละเว็บไซต์ดำๆนะครับ
อืม
หาซื้อได้ตาม Google เลยเนี่ยนะฮะอืมมันกลายเป็นอย่างนั้นนะบ้านเราอืม
อาจารย์น็อตลองค้นเมื่อกี้ก็เต็มเลย ครับ ก็ปกติ ก็คือมันมีการลักลอบการนำเข้ายากลุ่มนี้ซึ่งต้องพิสูจน์กันต่อว่า
ครับ
มันมีจริงหรือไม่แต่ว่าที่มันประจักษ์ก็คือค้นเข้าไปแล้วมันเจอจริงใน Google นะครับ
ครับแล้วเคนมผงในต่างประเทศนี่เขามีไหมฮะอาจารย์
อืม เออ ไอ้สูตรเนี้ย
เคนมผงในต่างประเทศเขาเรียกว่า mixing เคตามีนมี
mixing
อ๋อ
นะครับ
ketamine
mixing ผสมกันเนี่ยฮะอาจารย์
พื้นฐาน
อืม
ใช่ผสมกันก็เอาเคตามีนมาผสมกับเฮโรอีน
อืม
อ่า
ไอซ์แล้วก็ยานอนหลับตรงกันเลยกับบ้านเราเลยนะ
อ่า
โอ
ครับ
้
ก็ถ้าเราไปดูประวัติการใช้
อ่าฮะ
เคนมผงในบ้านเราก็มีการใช้มากว่า2 ปีแต่ว่าเหตุ
ครับ
อืม
สลดเนี่ยเพิ่งเกิดมาเมื่อ5 วันนะครับก็คือเริ่มมาก่อนวันอาทิตย์ด้วยซ้ำแต่ว่าที่เป็นข่าวก็คือวันอาทิตย์มีการเสียชีวิต
โอ้
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางการเขาก็แจ้งว่ามีเสียชีวิต6 ศพนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่าทางนักข่าวเขาแจ้งว่ามีมากกว่านั้นก็น่าจะประมาณ10ทางนี้ก็รอการแถลงเป็นทางการนะครับ
อ
อืมื
ม
อาจารย์เชื่อว่าผิดสูตรไหมฮะ
ก็อย่าได้ลองเลย
อืม
ถึงเป็นแบบนี้ผิดสูตรใช่ไหมฮะ
อะไรครับ
มันผิดสูตรเหรอฮะ อืม
คืออย่างนี้ครับก็คือเป็นไปได้ประเด็นที่หนึ่งก็คือเขาต้องการลดต้นทุนคือเขาหาเคตามีนไม่ได้
อ๋อ
อืม
เขาก็เอา B5 มาผสมแต่ว่าตัวนี้
ครับ
อ่า
มันแรงกว่าเพราะว่าเขาใช้ B5 ผสมกับไอซ์
อืม
แล้วก็มีโลเซ่แล้วก็โดมิคุมเนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้แรง
ครับ
นะครับก็เสียชีวิตทันทีอันนี้ประเด็นที่หนึ่งคือหาเคตามีนไม่ได้
ครับ
อาจจะมาจากตำรวจกวาดล้างจับกุมดีหรืออะไรประมาณนี้
อืม อืม เอาตัวอื่นแทนซะเลยอืม
อย่างที่สอง ก็เป็นผลงานตำรวจหรือว่า อย่างที่สองก็ลองกันเองลองมั่วๆเหมือนใบ
อ๋อ
อืม
กระท่อมยังมีสูตร4x100เลย
ใช
อ่าอ่า
่
อืม
เอาใบกระท่อมใส่ยาฆ่าหญ้าใส่
อืมสารพัด
เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ใส่ผง
อืม
อืม
นีออนเนี่ยยังอาจารย์น้อยยังงงเลยใส่ไว้ได้ไงผงนีออน
โอ้โห เออ
นะฮะ หรือยาบ้ายังใส่ยาฆ่าหญ้าเข้าไปอาจารย์น้อยก็ยังงงแต่อันนั้นก็ไม่ตายแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่นานหรอกแต่ตัวนี้เนี่ย
อืม อ่า อืม
มันตายเลยก็คือยาฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วที่น้องบางคนก็บอกว่ามีการใส่เกลือ
อืม
ครับครับ
อ่า
มีการใส่เกลือซึ่งอาจารย์น็อตเช็คดูเกลือเนี่ยมันไม่ใช่
คืออะไรฮะ
เกลือแกงเนี่ยนะฮะอือฮึ
โซเดียมคลอไรด์ มันไม่ใช่เกลือแกงครับเกลือที่ว่าคือโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งเป็นยาที่
โพแทสเซียมคลอไรด์
โพแทสเซียมคลอไรด์ไม่ใช่โซเดียมคลอไรด์นะครับ
อ่าฮะ
โพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ยก็คือยาที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น
อ้าวแล้วใส่ไปทำไมล่ะนั่นน่ะอือฮึ
อืม เห็นว่ามันผงขาวๆมัน
คือก็จะ
เออ
เหมือนนมผงใช่ไหมอาจารย์
มันก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทำให้หัวใจหยุดเต้นก็ยังจะไปใส่เข้าไปอีกนะมันก็ตายสิครับอย่างนี้ เออ
ก็จะทำให้พีคให้อะไรของเขาฮะก็
ฮะ
อืม
เหมือนไอ้4x100เราใส่เข้าไปทำไมยาฆ่าหญ้าใช่ไหมครับ
เออ ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าจะใส่เยอะไปหน่อยก็นอกจากหายใจไม่ทันแล้วก็หัวใจหยุดเต้นก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นอาการของการเสียชีวิตก็มีอยู่2อย่างก็คือหายใจไม่ได้กับ
ครับ
ครับ
ตัวที่หัวใจล้มเหลวฉับพลันนะครับก็ต้องรอทางนิติเวชเขาแถลงนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ
อ๋อ
ครับอาจารย์ครับแล้วคำว่านมผงเนี่ยมันมาจากตัวไหนเป็นหลักฮะที่ว่าลักษณะคล้ายแป้งคล้ายนมผง
อืม
จะมี
อืม
บีไฟกับโดมิคุมเนี่ยมันจะเป็นผงเป็นยาเม็ดสีขาวออกเหลืองๆหน่อยเวลามาบดผสม
อ๋อ
กับตัวผงเคตามีนที่เป็นผงสีขาวเนี่ย
อ่าฮะ ฮะ
หรือเฮโรอีนที่บอกว่ามันคือแป้งเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
พอผสมกันมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองนวลคล้ายๆกับ
อ๋อ
อ๋อคล้ายๆนมผงนะ
นมผงเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเคนมผง
อ
นะครับ
ครับ
ืม
อืม
ประมาณนี้ครับ
จริงๆมันเข้ามาระบาดในประเทศไทยนี่นานพอสมควรแล้วใช่ไหมอาจารย์อืม
2 ปีอาจารย์บอก
2 ปีนะฮะส่วนบีไฟก็มีการกวาดล้างจับกุมถ้าเราค้นข่าวเนี่ยมีการกวาดล้างจับกุมบีไฟมาก่อน
ครับ
อืม
แล้วก็ตัวโรเซ่ไฟเนี่ยก็มีการกวาดล้างจับกุมมาก่อนนะครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ในสมัย โอ้เมื่อปี2ปีที่แล้วนะฮะ5ปีก็ยังมีข่าวการกวาดล้างจับกุมแต่ปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่นะฮะ
อืม อืม
อืม
อยากให้อาจารย์บอกกล่าวผ่านไปทาง100.5ของเรานะเผื่อมีน้องๆเขา
ครับ
ฟังอยู่ในขณะนี้ว่าอย่างไรดีนะฮะอืม
ก็ ครับฝากถึงผู้ปกครองนะครับก็ช่วยดูแลบุตรหลานให้ดีเพราะว่าในเคสเสียชีวิต6ศพแล้วก็อาจจะมากถึง12ศพเนี่ย
ครับ อืม
นะครับก็รับทราบว่าผู้ปกครองก็ทราบแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็
อืม
อืม
ต้อง ฝากถึงผู้ปกครองนิดหนึ่งถ้าเด็กเยาวชนดูก็อย่าได้เลียนแบบเพราะว่ามันคือยาฆ่าตัวตายเลยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็คงฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะครับก็กวาดล้างจับกุมอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ครับ
ตอนไหนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ก็ขอให้เด็ดขาด นะครับ แล้วก็ขอภาวนาให้ผลตรวจออกมาก็ให้เจอ
อืม อืม
นะครับ คงจะไม่ใช่ไตรโซเดียมฟอสเฟตหรืออะไรเหมือนที่เคยแถลงข่าว
วาย
อืมอืมอืม
<laughs> ครับครับ
นะครับ
อืมอืม
ครับ
ครับผมกราบขอบคุณครับมากครับอาจารย์ออสครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ
ครับครับ ครับครับ
ครับผม
ผม
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
เออ ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสของเรา